ในโลกของมวย ร่างกายอาจสำคัญ แต่หัวใจต่างหากคือสิ่งที่ชี้ชะตา Jake Peacock นักมวยลูกครึ่งอังกฤษแคนาดา ผู้ถือกำปั้นไทยไว้ในหัวใจ แต่สิ่งที่ทำให้ชื่อของเขาดังก้องไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสังเวียน แต่คือหัวใจของนักสู้ที่ไม่ยอมให้แขนที่ขาดไปข้างหนึ่ง มาหยุดความฝันของเขา จากลูกชายของตำนานฟุตบอล สู่ผู้ชายที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา เจคเป็นลูกชายของเควินพีคอก อดีตนักเตะเชลซีและนิวคาสเซิล แต่เส้นทางของเขาไม่ได้อยู่บนสนามหญ้า เขาเลือกสังเวียนที่ดุดันกว่านั้น เวทีมวยไทย แม้เกิดมาพร้อมแขนเพียงข้างเดียว แต่เขากลับไม่เคยขอให้ใคร ผ่อนปรนให้ ผมไม่อยากให้ใครคิดว่าผมมีข้ออ้าง ผมอยากให้เขารู้ว่าผมมาที่นี่เพื่อชนะ จากเด็กชายแขนเดียว สู่แชมป์ Road to ONE แห่งแคนาดา ในการแข่งขัน Road to ONE แคนาดา แม้เจคจะเป็นนักชกเพียงคนเดียวที่ผ่านเข้าชิง แต่เขาก็ไม่ลังเลที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยฝีมือ ก่อนพบกับนักมวยชาวญี่ปุ่น โคเฮชินโจ ในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ การแข่งขันที่ไม่หวือหวา แต่มันคือการเผชิญหน้าของหัวใจสองดวงที่ไม่มีใครยอมแพ้ ไม่ใช่แค่แชมป์ แต่คือนักสู้ระดับโลก เจคเคยขึ้นเวทีระดับอินเตอร์ในรายการ Lion Fight ได้รับการสนับสนุนจากบอสชาตรี เขาไม่ได้พูดเยอะ แต่ทุกหมัดของเขาพูดแทนหัวใจ เจคไม่ได้เป็นเพียงนักมวย แต่เขาเป็นตัวแทนของคนทั้งโลกที่เคยรู้สึกว่าเราไม่สมบูรณ์ และเขาก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า คนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ใช่คนที่มีครบทุกอย่าง แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่ขาดไป Jake Peacock กำปั้นหนึ่งข้าง หัวใจเต็มร้อย ความสำเร็จของเขาไม่ได้เกิดจากการมีร่างกายสมบูรณ์ แต่เกิดจากการไม่จำกัดศักยภาพของตัวเอง ด้วยคำว่าไม่ได้ ให้เรื่องของเจคเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้น แม้บางวันคุณจะรู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรบางอย่างไปก็ตาม